สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองราชบูรณะ ฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ ด้านบนก็เป็นทางยกระดับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ส่วนต่อขยายมาจากสถานีเตาปูน คลิปนี้ก็อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูงานก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศ ซึ่งตัวสถานีก็อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุดได้วางพื้นสถานี และก็ได้ติดตั้งนะครับ บันไดทางขึ้นลง ระหว่างชั้นจำหน่ายตั๋วและชั้นชานชาลาแล้วโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยบริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด ก็เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง และสถานียกระดับ รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า และอาคารจอดแล้วจร ในสัญญาที่ ห้า ก็คือช่วงดาวคะนองจนไปถึงครุในพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ก่อสร้างทางขึ้นลงนะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางขึ้นลงที่หนึ่งนะ ก็อยู่บริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า งานก่อสร้างในช่องทางที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างหล่อเสานะ หล่อเสาทำเหล็กเสริมนะครับ โครงสร้างของทางขึ้นลงก็เป็นเหมือนบันไดยื่นออกมานะครับ ตรงนี้ก็คือบันไดนะ บันไดที่ขึ้นลงระหว่างชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็ชั้นชานชาลา เมื่อสักครู่นี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ด้านล่างนะ ตัวโครงสร้างสถานีนะครับ ตอนนี้ก็วางพื้นแล้วนะ วางพื้นในชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ ชั้นชานชาลา ตอนนี้ผม เข้ามายืนถ่ายอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น ช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กั้นรั้วอยู่นะ บริเวณในซอยนะครับ ก็จะมองเห็นบันไดนะครับ ได้ชัดเจนนะ จะเห็นบันไดด้านบนนะครับ เขาติดตั้งแล้วนะ บันไดแบบนี้ก็จะมีฝั่งละสองจุดนะครับ ก็จะอยู่ด้านฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์นะครับ สองจุด และฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์อีกสองจุด โดยทางผู้รับจ้างนะครับ ได้ปิดเบี่ยงจราจร ชิดเกาะกลางในฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ตั้งแต่แยกประชาอุทิศจนถึงแยกสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด และในฝั่งขาออกตั้งแต่แยกสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด จนถึงแยกประชาอุทิศ โดยทำการปิดเบี่ยงจราจรนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อทำการก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศ ก็มีผลทำให้ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ของถนนสุขสวัสดิ์นะครับ สัญจรได้ฝั่งละ สาม ช่องจราจร ด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นช่องทางเข้าออกที่สองนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเอ็ด นะ ตรงนี้ก็มีป้ายนะครับ ลงไปก็เป็นไปทางพระสมุทรเจดีย์นะ ด้านหน้าก็จะมีแยกนะ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปถนนประชาอุทิศนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมจะเป็นธนาคารกรุงเทพ สาขาราชบุรณะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นช่องทางขึ้นลงที่สามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตอนนี้ก็ข้ามมาแล้วนะครับ ตอนนี้จากฝั่งขาออกนะ ผมมาอยู่ในด้านฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงข้ามก็เป็นธนาคารกรุงเทพ สาขาราชบุรณะนะครับ ถัดไปหน่อยที่มีกั้นรั้วสังกะสี ก็เป็นช่องทางเข้าออกที่สาม ด้านบนนะครับ มองเห็นบันไดเลยนะ นะครับ เป็นบันไดขึ้นลงระหว่าง ชั้นชานชาลา แล้วก็ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ช่องทางขึ้นลงที่สามนะครับก็อยู่ด้านข้างของธนาคารกรุงเทพสาขาราชบูรณะนะครับ สำหรับความคืบหน้า การก่อสร้างช่องทางที่สามนะครับก็อยู่ระหว่างหล่อเสานะครับ ตัวทางขึ้นลงที่สามเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ปั๊มแก๊สเก่านะเมื่อก่อนก็จะมีปั๊มแก๊สอยู่นะครับตอนนี้ก็รู้สึกจะเลิกกิจการไปแล้วนะ ซึ่งทางเข้าออกนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าเลย สถานีแยกประชาอุทิศตำแหน่งของสถานีก็อยู่บริเวณซอยวัดสารอดหรือว่าซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่ใกล้กับสามแยกประชาอุทิศโดยมีจุดขึ้นลงทั้งหมดสี่จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่งใกล้ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้าก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและก็ลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สองอยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเอ็ดก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สามด้านข้างธนาคารกรุงเทพสาขาราชบูรณะก็มีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนทางขึ้นลงที่สี่ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่มีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์โดยสาร ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่หรือว่าซอยวัดสารอดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดขึ้นลงนะเป็นจุดขึ้นลงที่สี่นะครับ จุดขึ้นลงที่สี่เนี่ยจะอยู่ บริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่หรือว่าทางเข้าวัดสารอด ด้านขวาตรงนี้นะครับก็เป็นงานก่อสร้างทางขึ้นลงส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ระหว่างทำเสาแล้วนะทำเสานะครับมี เหล็กเสริม คลิปนี้ พามาชมนะครับสถานีแยกประชาอุทิศตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากเลยนะครับสถานีนี้นะ ตอนนี้ก็ติดตั้งบันไดนะครับทางขึ้นลงระหว่างชั้นชานชาลา แล้วก็ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับก็จะนำภาพมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ